สวัสดีวันหยุดค่ะ วันเสาร์ที่ 19 มิถุนายนนะคะ สวัสดีวันหยุดพักผ่อนของใครหลายคนค่ะ วันนี้เอาไหมบ้านนะคะ มาให้ชมหนาปึกๆค่ะ ใครชอบงานหนาๆแบบนี้นะคะ เส้นใหญ่แบบนี้ มาได้เลยวันนี้เอ็มให้ราคาเบาๆเหมือนเดิมค่ะ ผืนนี้เปิดด้วยสีม่วงค่ะ สีม่วงวันเสาร์นะคะ เครือสมอนะคะ สวยๆแบบนี้มี2ผืนค่ะ ท่านใดสนใจแล้วก็รับได้ในงานไหมบ้านนะคะ ใครชอบแบบนี้ เรียนว่าเป็นไหมบ้านเส้นใหญ่นะคะ ตัวนี้ดูแข็งๆนิดนึงยังไม่อาบน้ำยานะคะ ตัวนี้เครือสมอกว้าง1เมตรยาว2เมตรค่ะ งานหนามาก ต้องบอกว่าหนามากๆ ใครชอบแบบนี้ ใครตามหาแบบนี้ทักเอ็มเลยนะคะ เซตนี้เป็นไหมบ้านหนาหนาหนาจริงๆค่ะ รอบนี้ มีเจือข้างหน้าสวยๆค่ะ เป็นงานเครือสมอนะคะ2ผืนนี้โทนม่วง โทนม่วงเหมือนวันนี้ค่ะ วันสีม่วง สีม่วงสดใสนะคะ แบบนี้นะคะ เนื้องานแน่นมากค่ะ ผืนนี้จากบ้านแสนสุขนะคะ คุณยายพี่เอี้ยงจากบ้านแสนสุขค่ะ คุณยายเป็นคนทอ แล้วก็มันหนาจริงๆค่ะ เนื้องานเป็นแบบนี้ ถ้าท่านใดรับไหมบ้านเนื้องานเส้นใหญ่ได้ทักมาเลยค่ะ สวยๆค่ะ สวยจริงๆค่ะ เครือสมอเอ็มให้ 2,200 บาทค่ะ ผืนที่2ค่ะ มาราคาเบาๆค่ะ ตัวนี้ก็เส้นไม่ใหญ่มากเท่าเมื่อกี้นะคะ แต่ว่ายังคงความมีสลับของไหมบ้านเส้นใหญ่อยู่ เป็นลายน้ำไหลค่ะ งานจริงสีนี้เลยค่ะ สลับชมพูฟ้าเขียวนะคะ ใครชอบวันนี้เอ็มมาเปิดราคาเบาๆเทๆกันไปเลยค่ะ ไหมบ้าน งานของพี่เอี้ยงนะคะ ผืนนี้ สนใจทักมาได้ค่ะ เปิดราคาเบาๆนะคะ ไม่ใช่เครือสมอนะคะ ตัวนี้เป็นเครือธรรมดาเครือปกติแต่เป็นไหมบ้าน มี2ผืนค่ะ ตัวนี้ก็ไหมบ้านนะคะ ผืนที่3ไหมบ้านเหมือนกันค่ะ2ผืนหลังนี้เอ็มให้ 1,950 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ